ครับ สวัสดีครับ วันนี้ บ่าวโช้ยจะพามาชม ต้นไม้ที่ โห อายุเขาก็น่าจะประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว เป็นใบไม้ที่สวยมากๆเลยเนาะ ก็คือ ต้นโกสนยักษ์นะครับ ไปชมได้เลยนะครับ โอ้ท่านผู้ชม อืม ใบเขาสวยมากๆเลย ดูลำต้นเขาโอ้ แบบว่าเท่ากับ ขาของเราเลยโอ้ใหญ่มากๆเลย นี่ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ก็คือ ต้นโกสนยักษ์นะครับ ก็คือถ้า เราปลูกไว้ประดับไว้ที่บ้านก็เงินทองก็ไม่ขาดสนเนาะ มีเงินใช้ตลอดทั้งปีเลย เพราะว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล เพราะว่าบ่าวโช้ยก็ได้ปลูกไว้ที่หน้าบ้านของบ่าวโช้ยเนาะ ก็ ถ้าปลูกต้นใหญ่เท่าไหร่ ความเจริญความมั่งคั่งของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ โดยที่เงินทองเรานี่โห ทำมาค้าขายรวย ดู ลำต้นของเขาสูงก็จะประมาณโห สูงเยอะ มากๆเลย ประมาณ สองสามร้อยเมตรนั่นแหละเนาะ อีกต้นหนึ่งเนาะ มาพามาชมอีกต้นหนึ่ง ดู ลำต้นเขาก็ใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชม เพื่อนๆเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวโช้ย channel ด้วยนะครับ โอ้ ใบเขาสวยใบมีหลากสีมากๆเลย แต่นี้เป็นนิยมของตลาด นี่ปักชำขายแทบไม่ทันนะครับ นี่ก็จะเป็นในต้นโกสนยักษ์ เพิ่งจะเคยเห็นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ลำต้นเขา สูงมากๆเลย สูงเท่ากับไอ้ตึกชั้นเดียวเนาะตึกหนึ่งชั้นนะตึกสองชั้นนะ สูงมากๆเลย ถ่ายไกลๆก่อนเนาะถ่ายดูไกลๆก่อนว่าความสูงเขาจะขนาดไหนโห นี่ยังไม่สุดนะครับ ต้นโกสนยักษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวโช้ยก็มี ต้นไม้สวยๆแปลกๆมาให้ชม ก็เป็นประจำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ